ครับสวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรใจผูกพันที่รักทุกท่านนะครับก็ก่อนอื่นขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่การนมัสการของเรานะครับ ทั้งที่ออนไลน์นะครับชมออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ที่ห้องประชุมหนึ่งแห่งนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากให้เราที่จะสงบใจของเราลงนะครับแล้วก็ร่วมใจในการอธิษฐานนะครับ สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้โปรดทรงนำพาให้กับพวกข้าพระองค์นั้นได้มีโอกาสที่จะมาสรรเสริญพระองค์ มาฟังพระวจนะของพระองค์และเอาหัวใจของเรานั้นเป็นที่นมัสการพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงนำพาในชีวิตของข้าพระองค์ทุกๆย่างก้าวในชีวิตขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ดุจเลี้ยงแกะและขอบคุณสิ่งสารพัดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากให้เราที่จะได้มีโอกาสที่จะอ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะครับซึ่งพระธรรมสลับในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงหกนะครับแล้วก็หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อสองถึงเจ็ดนะครับ สุภาพสตรีขออ่านก่อนนะครับแล้วก็สลับกับสุภาพบุรุษนะครับ
พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน
พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมแดนสงบ
พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์
แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์
พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่
แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ
จงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพวกท่านโดยเอาใจใส่ดูแลไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยใจโลภในทรัพย์สิ่งของแต่ด้วยใจกระตือรือร้น
และไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขี่ผู้ที่อยู่ในความดูแลแต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น
และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย
ในทำนองเดียวกัน พวกท่านที่อ่อนอาวุโส ก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโส ท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกัน เพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่ยิ่งหยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ
เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันสมควร
จงละความกังวลทุกอย่างของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้เรารู้ว่าแม้ว่าชีวิตของเรานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าพระองค์ทรงเลี้ยงดูพวกเรานั้นดุจเลี้ยงแกะจริงๆนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ชนชาติทั้งสิ้นเอ๋ยจงตบมือโห่ร้องถวายสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงยินดี เพราะพระยาเวห์ผู้สูงสุดเป็นที่น่าคร้ามกลัว พระเจ้าเสด็จขึ้นด้วยเสียงโห่ร้อง พระยาเวห์เสด็จขึ้นด้วยเสียงแตร จงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ให้เราลุกขึ้นถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับ ให้เราทุกคนมายัดเยินยอพระนามของพระองค์ด้วยกันครับ ให้เราปรบมือด้วยกันดีไหมครับ เชิญทุกคนมาปรบมือนะครับ มาเชิญทุกคนมาปรบมือและร้องเพลง เยินยอนามพระผู้ทรงเป็นองค์จอมราชา เพราะพระองค์ทรงมีชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือให้เราร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ เชิญเยินยอพระนามของพระองค์ด้วยกัน ให้เราตบมือสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าอันเป็นที่รักยิ่งของเราครับ ถวายเพลงบทใหม่แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซู เป็นชีวิตของเรา ทรงเป็นองค์ที่เราเชื่อและวางใจนิรันดร์เพราะพระองค์ทรงมีชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือ ให้เราร้องฮาเลลูยาด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเรา ให้เสียงของเรานั้นเป็นที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอม ราชาร้องฮาเลลูยาองค์พระเยซู องค์พระเยซูทรงเป็นชีวิตของเรา ทรงเป็นองค์ที่เราเชื่อและวางใจนิรันดร์ พระองค์ทรงมี ชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกา ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าครับตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ ขอเชิญนั่งครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกนะครับได้บอกเราไว้ชัดเจนนะครับว่าองค์พระเยซูพระนามอันบริสุทธิ์นั้นมาเพื่อเราทุกคนนะครับให้เรายกพระนามพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยกันกับเพลงนี้ครับ โอข้ายกพระนามพระองค์ โอข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอดโอข้ายกพระนาม
โอข้ายกพระนามพระองค์
โอข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอข้ายกพระนามสูงสุดโอข้ายกพระนามพระองค์ โอข้ายกพระนามพระองค์ โอข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ให้เรายกพระนามของพระองค์อีกครั้งหนึ่งครับ โอข้ายกพระนามพระองค์ โอข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำลาความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอข้ายกพระนาม ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอข้ายก โอข้ายกพระนาม โอข้ายกพระนามสูงสูง ครับบ่อยครั้งนะครับที่เวลาที่เราจะทำอะไรนะครับด้วยความที่เป็นมนุษย์ ด้วยความที่เป็นคนกรุงเทพเนาะด้วยความที่มี อาชีพด้วยความที่แบบวันวันหนึ่งเราทำอะไรเยอะแยะมากมายครับบางทีเรา เราเผลอลืมพระคุณของพระเจ้าไป เรายุ่งกับทางโลกมากเกินไป มันทำให้บางทีการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานั้นเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยอุปสรรค เชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงจะมีความรู้สึกแบบเดียวกับผมนะครับ แต่อยากหนุนใจพี่น้องแล้วก็หนุนใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันที่เมื่อทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าคิดใคร่ครวญ แล้วก็อ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่า พระองค์สถิตอยู่กับเรา อยู่กับเราในทุกๆวันเวลา แม้ว่าบางครั้งเราจะเผลอลืมพระองค์ไป แต่อยากให้ทุกๆวันนั้น เราขอพระเจ้ามีพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำพาให้กับเรา ในเพลงที่เราจะร้องต่อไปนี้นะครับอยากให้ออกมาจากหัวใจของเรา ให้เรานมัสการด้วยหัวใจของเรา ให้ออกมาจากปากของเราแต่เต็มไปด้วย ความรักที่เรานั้นมีต่อพระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ของพระอ องค์ขอให้คำจากปาก ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า พระศิลา โอ้พระเจ้า พระผู้ไทย ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า พระศิลา โอ้พระเจ้า พระผู้ไทย ขอให้คำจากปากของข้า เป็นการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ของพระองค์ ในเวลา ของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้าตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันคา ดวงชีวาอยู่ในเวลา ของพระ องค์ ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในนามพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทางกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์ ในเวลาของพระคริสต์ ของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้าตามนามพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันคา ดวงชีวาอยู่ในเวลา ของพระองค์ ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในนามพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์ ครับในเวลานี้นะครับอยากให้เราที่จะสงบใจลงนะครับ ให้เราได้มีโอกาสที่จะขอบคุณพระเจ้าของเรา ที่พระเจ้านั้นทรงนำพาในชีวิตของเรา อยากให้เราได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานเพื่อคริสตจักรของเรา และการทรงนำในพันธกิจต่างๆและอยากให้เราได้ใช้เวลานี้ในการอธิษฐานเผื่อสำหรับค่ายคริสตจักรของเราที่กำลังจะมาถึง ให้เราได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานเป็นการส่วนตัวในเวลานี้ครับ และเชื่อว่าพระเจ้าอันเป็นที่รักยิ่งของเรา และด้วยพระคุณความรักของพระองค์นั้น พระองค์จะทรงประทับอยู่ ในทุกๆสถานการณ์ จะทรงประทับอยู่ในคริสตจักรของเรา จะทรงประทับอยู่ในหัวใจของเรา และจะทรงประทับอยู่ ในลูกของพระองค์ทุกคน พระเจ้าขอให้เพลงที่เราจะร้องสรรเสริญพระเจ้า ในบทเพลงต่อไปนี้จะเป็นบทเพลงที่ออกมาจากหัวใจของข้าพระองค์ และเป็นบทเพลงที่ข้าพระองค์นั้นจะระลึกถึงพระองค์ สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ ในฐานะที่ข้าพระองค์นั้นเป็นที่รักของพระองค์ เป็นลูกแกะของพระองค์เป็นลูกรักของพระองค์ ขอพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรา ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา เมื่อรวมกันสรรเสริญพระนาม เราสัมผัส พระสิริในที่นี้ ขอพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรา ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญเสด็จมา เพื่อเยียวยา และเพื่อไถ่เราทรงประทับอยู่ในเราในหัวใจของเราในจิตใจของเรา โอ้พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในเรา ขอพระเจ้าได้โปรดเอาเสียงของเราเอาหัวใจของเรานั้นเป็นที่สักการะบูชาแด่พระองค์ผู้สูงสุด พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์นั้นทรงนำพาในชีวิตของข้าพระองค์ ไม่ว่าหัวใจของข้าพระองค์นั้นจะเหนื่อยล้าอ่อนแรงร่างกายของเรานั้นจะไม่มีแรงแต่ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้น อยู่ในพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเราประทับอยู่ ท่ามกลางเรา เมื่อรวมกันสรรเสริญพระนาม เราสัมผัส พระสิริในที่นี้ ขอพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรา ประทับอยู่ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญ เสด็จมา เพื่อเยียวยาและเพื่อไถ่เราทรงประทับอยู่ในเรา ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประสงค์ องค์พระเจ้าพระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ ขอพระองค์ทรงประทับอยู่ในเรา ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประสงค์ องค์พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ ไม่ว่าเรานั้นจะเจอสถานการณ์ใด ไม่ว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา และจากนี้ต่อไปข้าพระองค์นั้นจะฟังพระวจนะของพระองค์เพื่อฟื้นฟูจิตใจของเรา ขอพระองค์ได้โปรดทรงนำพาให้เปิดตาใจของเราได้เข้าใจในพระวจนะธรรมของพระองค์ด้วย สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เดี๋ยวเราจะร้องเพลงตอบสนองพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยกันนะครับ จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ จิตวิญญาณข้ากระหาย จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก ทรงเป็นโลก ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ครับขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นนะครับเราจะถวายเพลงสุดท้ายด้วยกันนะครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดูครับ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระ องค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระเจ้าจะนำเราไป พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์